สุขภาพดีคือของขวัญที่เรามอบให้กันได้นะครับ ทุกท่านพร้อมไหมครับ และคุณแม่พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ ฟิตคูณ5ไปเลยค่ะวันนี้
ไปเลยครับ
อยากจะฟิตก็ต้องฟิตกับหมอ แล้วหมอที่ไหน ต้องหมอชวนฟิตหมอชวนฟิต
ขอขอบคุณ KK Plant Protein ที่เข้ามาร่วมสนับสนุนพวกเราชาวชวนฟิต
สวัสดีครับหมอเฟรมชวนฟิตนะครับ
สวัสดีค่ะ แม่มาชวนฟิตทุกคนค่ะ
ครับผมก็ EP นี้นะครับชวนคุณแม่มาฟิตอีกแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่สูงวัยนะครับซึ่งได้ประโยชน์มากมายมหาศาลเดี๋ยววันนี้จะทำ2เวอร์ชันนะครับจะมีแบบฟิตก็คือยืนนะครับกับแบบไม่ฟิตก็คือนั่งเก้าอี้วันนี้
ยอมรับไม่ฟิตค่ะ ขอนั่งเก้าอี้ค่ะ
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ
วันนี้ลูกตั้งใจชวนมาฟิตเต็มที่ แม่ก็เลยต้องเตรียมร่างกายและกล้ามเนื้อด้วย plant protein โปรตีนจากพืชค่ะ ที่มาจากพืชที่มีโปรตีนสูง 5 ชนิด มีวิตามินแร่ธาตุเสริมอีก 28 ชนิด แถมสารต้านอนุมูลอิสระโคเอนไซม์ Q10 ดีต่อหัวใจสมอง และที่สำคัญไหนๆวันนี้จะออกกำลังกายกันเต็มที่แล้ว ต้องแคลอรี่ต่ำ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล แค่นี้คุณแม่ก็พร้อมที่จะฟิตให้ชีวิตยืนยาวแล้วแข็งแรงแล้วค่ะ ลุยลุย
โอเคครับเดี๋ยวจะเริ่มกันแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าผู้สูงอายุนะครับอยากจะแนะนำให้ลองเป็นท่านั่งสำหรับคนไม่ฟิตก่อนนะครับเพราะว่าเราจะค่อนข้างเพิ่มความหนักของการออกกำลังกายขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ทำบ่อยๆแล้วรู้สึกมั่นใจนะครับค่อยทำท่ายืนตามผมได้เลยนะครับโอเคไหมครับคุณแม่มั่นใจไหมครับ
โอ้วันนี้นั่งอย่างมั่นใจค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มที่การ warm up นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายวิธีออกกำลังกายไปด้วยนะครับมาเริ่มที่การ warm up ท่าแรกครับเราจะฝึกการหายใจก่อนนะครับหายใจเข้าพร้อมกับผายมือออกครับ หายใจออกพร้อมกับวางมือลงนะครับ หายใจเข้าพร้อมกับผายมือออกหายใจออกพร้อมกับวางมือลงนะครับทำช้าๆ30วินาทีนะครับไปพร้อมกันเลยครับ สบายๆนะครับตอนนี้เรากำลังเป็นการกระตุ้นการหายใจกับปอดของเราก่อนนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายในวันนี้เรียกได้ว่าเราต้องใช้ปอดในการหายใจแล้วก็แลกเปลี่ยนออกซิเจนที่มากพอสมควรเลยนะครับ สำหรับมือใหม่หรือใครยังไม่ฟิตตอนนี้เราเริ่มออกกำลังกายแล้วนะครับ การฝึกการหายใจก็เป็นการเริ่มฝึกออกกำลังกายแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเราค่อยๆหมุนหัวไหล่ครับไปด้านหน้าช้าๆนะครับ30วินาที วันนี้เราจะใช้แขนแล้วก็ใช้ขากันด้วยนะครับ
พร้อมค่ะ
ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไหมครับคุณแม่
ไม่เลย
โห คนเขามีกล้ามเนื้อดีเขาก็จะไม่ค่อยก๊อบแก๊บนะครับ อันนี้ผมหลอกให้คิดว่าฟิตอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะออกกำลังกายแบบเต็มที่เลยนะครับ
เตรียมเหนื่อยค่ะ
โอเค แต่เหนื่อยไม่มากนะครับไม่ต้องกลัวนะครับหลังจากนั้นปุ่นไปด้านหลังครับ เชื่อว่าคลิปนี้มือใหม่สูงวัยน่าจะ ได้เหงื่อกันบ้างแล้วก็มีความฟิตอย่างแน่นอนนะครับ เลือดลมกำลังไหลเวียนดีนะครับตอนนี้ คุณแม่เริ่มร้อนหรือยังครับ
อุ้ยแม่เริ่มกระตุ้นแล้วค่ะเริ่มอยาก ฟิตมากขึ้น
โอเค ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเอามือเท้าเอวหน่อยครับแล้วก็ค่อยๆเหยียดขามาด้านหน้าครับ เตะไปด้านหน้าก่อนนะครับทั้งยืดเหยียดแล้วก็ทั้งฝึกการขยับ ไปก่อนนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มั่นคงนะครับเหมือนเดิมครับจับเก้าอี้เพื่อความมั่นคงก่อนก็ได้นะครับ ทำช้าๆครับ30วิครับไป การออกกำลังกายในวันนี้นะครับผมตั้งใจมากๆที่จะให้มือใหม่และก็สูงวัยมีการพัฒนาของระบบปอดหัวใจแล้วก็การไหลเวียนเลือดที่ดีมากขึ้นโดยจะเป็นการออกกำลังกายแบบต่อเนื่องนะครับหนักสลับกับเบาช้าสลับกับเร็วนะครับเพื่อกระตุ้นให้หัวใจของเราเต้นแรงขึ้นเร็วขึ้นนะครับรวมถึงการหายใจที่จะหายใจเร็วมากขึ้นนะครับเพียงแค่นี้ก็จะช่วยให้เรามีร่างกายที่ฟิตมากขึ้นนะครับการทำงานต่างๆก็จะไม่เหนื่อยนะครับ โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆกางขาออกมาแล้วก็ชิดนะครับกางขาออกมาแล้วก็ชิดนะครับทำช้าๆก่อนนะครับไปเลยครับ ค่อยๆช้าๆนะครับระวังเรื่องหกล้มระวังเรื่องการสับสนมึนงงหน่อยนะครับ โอเค ต่อไปสุดท้ายครับค่อยๆซอยขาอยู่กับที่ครับ ช้าๆนะครับ พร้อมไหมครับไปเลยครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้สูงวัยห่างไกลมากๆคือภาวะของมวลกล้ามเนื้อน้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าในสังคมผู้สูงอายุก็เป็นสิ่งที่คาดการณ์ว่าจะมีพบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งมักจะเกิดจากการที่เราไม่ค่อยได้ขยับตัวไม่ค่อยได้ออกกำลังกายรวมถึงการทานสารอาหารที่ไม่เพียงพอโดยเฉพาะกลุ่มโปรตีนนะครับในวันนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนหันมาออกกำลังกายฟิตไปด้วยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มของจริงกันแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับของจริงของเราก็จะเป็นการออกกำลังกายที่สลับช้ากับเร็วนะครับ แล้วก็สลับกับการพักนะครับ ในมือใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำช้าๆ 20 วินาที แล้วก็ทำเร็ว 20 วินาที หลังจากนั้นเราจะพัก 20 วินาทีนะครับ สามารถดูตามคุณแม่ได้เลย แต่ถ้าใครฟิตนะครับ เราก็จะทำช้าสลับเร็ว ช้าสลับเร็ว ครั้งละ 20 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยนะครับท่าแรกนะครับ เริ่มจากยกขาสูงขึ้นมา พร้อมกับตบมาหน้าขาครับลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำช้า 20 วินาทีก่อนนะครับ วันนี้เราจะต่อเนื่องกันเลยนะครับ คุณแม่พร้อมจะเร็วหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะครับ ไปครับ เร็วขึ้นครับ ยกขาสูงขึ้นด้วย เร็วขึ้นครับ เอาเร็วเท่าที่เราไหวนะครับ ถ้าคุณแม่ผมเร็วเกินไปก็อย่าเพิ่งตามนะครับ โหแม่เร็วเกินแล้วครับ สุดยอด
สู้กันหน่อย
โอเค ช้าๆนะครับ ถ้าสำหรับมือใหม่ก็นั่งพักไปก่อนนะครับ แต่ของผมก็เดี๋ยวคูลดาวน์ช้าๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าตอนนี้เราเริ่มหายใจเร็วขึ้น หัวใจเราเต้นเร็วขึ้นนะครับการพูดของเราถ้าลองพูดดูนะครับ เราจะพูดแล้วรู้สึกหอบเหนื่อยมากขึ้นนะครับแต่เราจะต้องพูดได้เป็นประโยคอยู่นะครับ ต่อไปนะครับท่าที่2เราจะเป็นการค่อยๆชกมาด้านหน้าครับช้าๆนะครับ20 วินาทีนะครับ ขอให้เช็คอยู่เสมอนะครับ เรื่องของความปลอดภัยเราจะไม่พูดแล้วไม่เป็นประโยคไม่เป็นคำนะครับ อันนั้นแปลว่าเราเหนื่อยมากเกินไปนะครับ ช้าๆก่อนนะครับ ไม่ต้องกระตุกนะครับ ไม่ต้องกระแทกนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราค่อยๆปั่นข้อมือครับ ปั่นเร็วๆครับ ปั่นเร็วๆนะครับ แต่ไม่ต้องเหวี่ยงนะครับ โอ้โหคุณแม่นี่ฟิตมากเลยนะครับเนี่ย ไม่พูดไม่จาเลยครับเหนื่อยหรือเปล่าครับเนี่ย โอเคครับ
สบายค่ะ สบายอยู่
อ๋อเราถ้าเราทำกันเป็นคู่นะครับเราก็หมั่นเช็คกันด้วยนะครับถ้าคนที่เราทำด้วยเขาพูดไม่ไหวแปลว่าเขาเหนื่อยมากเกินไปนะครับอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับต้องเอาแบบยังคุยกันได้นะครับยังคุยกันเป็นประโยคอยู่นะครับ โอเคต่อไปนะครับท่าต่อไปเราจะกางมือพร้อมกับตบมือนะครับกางมือแล้วก็พร้อมกับตบมือนะครับ อ่ะลองดูครับ ไป ฮึบ กางตบ กางตบ โอเคครับเราไปเร็วแล้วครับ โดยปัญหาหลักๆของภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยก็จะทำให้ทุกคนอ่อนเพลียอ่อนแรงมีภูมิคุ้มกันที่ไม่ปกตินะครับรวมไปถึงการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆไม่ว่าจะลุกนั่งเดินหยิบจับสิ่งของขึ้นบันไดล้วนแล้วแต่ลำบากนะครับถ้าเรามีมวลกล้ามเนื้อที่น้อยดังนั้นเองอยากให้หันมาฟิตนะครับทั้งการฝึก cardio การฝึกสร้างกล้ามเนื้อนะครับรวมไปถึงใส่ใจเรื่องของภาวะโภชนาการรวมถึงโปรตีนที่จะเป็นส่วนที่ทำให้เราป้องกันภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยและเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุยุคใหม่อย่างมั่นใจและมีความสุขนะครับ คุณแม่อยากทำด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าดูแล้วน่าจะเหนื่อยดีค่ะ
โอเคครับต่อไปเราจะเดินยกขาสูงกันบ้างนะครับ เดินอยู่กับที่นะครับ แกว่งแขนด้วยนะครับ จะได้เพิ่มการบริหารเพิ่มความเหนื่อยให้เรานะครับ มาครับไปครับเดินเร็วครับเดินเร็วเดินเร็วครับ
มาแข่งกันเร็ว
ครับ อย่าไปย่ำนะครับเดี๋ยวปวดเข่านะครับเรายกแล้วก็วางลงเบาๆนะครับไม่ให้มีแรงกระแทกที่เข่านะครับ สำหรับคนเดินก็อย่ากระโดดแล้วก็อย่าไปวิ่งนะครับเราแค่เดินซอยเท้าเร็วๆนะครับ เป็นไงครับคุณแม่ขอเช็คหน่อย
เหนื่อยค่ะเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าไหว
โอเค ได้ครับ ยังอยู่กันด้วยครับ ท่าต่อไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆชกไปด้านข้าง สองข้างนะครับบิดเอวตัวเล็กน้อยนะครับลำตัวตั้งตรงนะครับ เล็กน้อยลำตัวตั้งตรงนะครับ การชกเราจะไม่กระตุกเราจะไม่กระแทกนะครับเราปล่อยไป smooth smooth เลยนะครับ ไปครับชกเร็วครับชกเร็วชกเร็ว
ในเรื่องของโภชนาการ การคำนวณโปรตีนที่เพียงพอต่อวัน จะไม่ง่ายจะเป็น 1 1 1 1 กรัม ต่อ 1 น้ำหนักตัวต่อ 1 วันค่ะ ซึ่งเป็นการประมาณปริมาณโปรตีนที่เพียงพอต่อผู้สูงอายุต่อ 1 วันค่ะ
ใครมีแกนกลางลำตัวดีนี้ท่านี้สบาย ครับผม ช้าๆนะครับ
เครื่องดื่มโปรตีนนั้นจะต้องไม่ผสมนมวัว ไม่ผสมถั่วเหลือง ไม่ผสมกลูเตน และที่สำคัญแล้วจะต้องไม่มีส่วนผสมของ corn syrup และมอลโตเดรกติน ซึ่งไม่มีประโยชน์ต่อผู้บริโภคค่ะ
ครับท่าต่อไปนะครับค่อยๆเตะกับชกนะครับไปเลยครับ ช้าๆก่อนนะครับ
ฟิตอยู่ไหมครับ
ฟิตอยู่ไหมครับ ใกล้จบแล้วนะครับ อีกไม่กี่ท่านะครับ ไหวครับ 2 1 ไปครับ เร็วขึ้นครับ ค่อยๆนะครับ
ถึงแม้โปรตีนจะมีความปลอดภัยต่อคนส่วนใหญ่นะคะ แต่ก็มีคนบางกลุ่มค่ะที่ต้องระวังในการใช้โปรตีน ยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยโรคไตที่จำเป็นต้องจำกัดปริมาณโปรตีนต่อวันค่ะ ผู้ป่วยที่มีปัญหาในการย่อยอาหารนะคะ ผู้ป่วยที่มีประวัติการแพ้โปรตีนบางชนิดค่ะ และผู้ที่จำเป็นจะต้องจำกัดปริมาณโปรตีนอย่างเข้มงวดนะคะ ผู้ป่วยเหล่านี้จะต้องมีการปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเลือกผลิตภัณฑ์โปรตีนค่ะ
โอเค มาเดี๋ยวคูลดาวน์กันนะครับ เริ่มจากหายใจเข้าช้าๆครับ หายใจออกครับ หายใจเข้าครับ หายใจออกครับ30 วินาทีนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณแม่
สบายค่ะ ทำแล้วรู้สึกสดชื่น ไม่หนักเกินไป
ประหยัดเวลาด้วยนะครับ
แต่ได้เหงื่อนะคะ เหงื่อเยอะเลย
เชื่อว่ามาถึงตรงนี้ทุกคนก็ต้องได้เหงื่อกันบ้างนะครับ เหงื่อคือน้ำตาของอะไรครับ
น้ำตาของความเจ็บปวด ความเมื่อยล้าค่ะ
โอเคครับเดินซอยย่ำเท้าอยู่กับที่ครับ ไม่ใช่น้ำตาของความเจ็บปวดอย่างเดียวนะครับ เป็นน้ำตาของไขมันเราด้วยนะครับ โอเคโชกไปด้านหน้าช้าๆครับโชกไปด้านหน้าช้าๆ สำหรับข้อควรระวังของการออกกำลังกายในวันนี้มีอยู่2เรื่องนะครับที่ผมอยากจะเน้นอย่างแรกก็คือเรื่องของความหนักในการออกกำลังกายผมยังไม่อยากให้ทุกคนหายใจเร็วมากจนเกินไปหรือหัวใจเต้นแรงมากจนเกินไปนะครับเราลองสังเกตง่ายๆด้วยการฝึกพูดระหว่างที่เราออกกำลังกายไปด้วยถ้าสมมติว่าเรายังพูดได้เป็นคำๆพูดได้เป็นประโยคนั่นก็แปลว่าโอเคอยู่นะครับแต่ถ้าเราพูดไม่ไหวหายใจเร็วหายใจเหนื่อยอันนี้อาจจะหนักมากเกินไปนะครับให้เราค่อยๆทำช้าลงหรือว่าหยุดพักก่อนก็ได้นะครับ โอเคสุดท้ายครับหมุนหัวไหล่ครับหมุนหัวไหล่ หายใจไปด้วยนะครับ
คนข้างหลังเหนื่อยมาก
เหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าจะได้เข้าใจ สูงวัยนะครับ เราก็จะเหนื่อยแล้วก็ฟิตไปด้วยกันนะครับ หมุนอะไรกับสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วท่าสุดท้ายแล้วครับ สำหรับอย่างที่2ก็คือเรื่องของการหกล้มนะครับสำหรับมือใหม่หรือคนที่ยังไม่เคยฝึกมาก่อนอยากให้ลองทำเป็นท่านั่งจนชินก่อนนะครับหลังจากนั้นเราค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับการออกกำลังกายในวันนี้ก็จะได้ประโยชน์มากๆแล้วก็จะยิ่งทำให้เรามีอายุที่ยืนและก็สุขภาพดีด้วยนะครับ โอเค โอเคจบแล้วนะครับวันนี้เป็นไงกันบ้างครับ
โอ้เช็ดเหงื่อเลยค่ะปาดเหงื่อได้เหงื่อได้เหงื่อ
เช็ดเหงื่อกันหน่อยนะครับ คุณแม่รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ออกกำลังกายสั้นๆนะคะแต่ทำให้แม่รู้สึกเหนื่อยแล้วได้เหงื่อเหมือนกับออกกำลังกายเป็นชั่วโมงแล้วรู้สึกว่ามันได้ประโยชน์ทุกอวัยวะเลยอะค่ะ
ครับผมก็จริงๆแล้วก็เชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะได้รับประโยชน์ส่วนนี้ไปนะครับการออกกำลังกายในวันนี้นะครับก็จะเน้นที่การทำหนักสลับกับเบานะครับก็จะทำให้เรารู้สึกได้เผาผลาญไขมันดีขึ้นปอดกับหัวใจของเราแข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการประหยัดเวลานะครับเหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่มีเวลาด้วยนะครับแต่สำหรับมือใหม่ก็อาจจะต้องระวังนะครับค่อยๆทำไปด้วยกันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าสมมติชอบวิดีโอนี้นะครับขอช่วยกดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้คนที่คุณรักได้เลยนะครับอันนี้คือของขวัญที่ดีที่สุดก็คือสุขภาพที่ดีนะครับสำหรับใครที่ทำได้ทำไม่ได้ชอบไม่ชอบยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับแล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้าเวลา 1 ทุ่มนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขแล้วเราฟิตไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
ฟิตไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
อ๋อช่วงนี้แม่เที่ยวมาเยอะก็ไม่ค่อยฟิตค่ะขอ เป็น <laughs> ได้เหงื่อไหลเลยเนี่ยนี่เหนื่อยเนี่ย
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยนี่เนี่ยได้เหงื่อเนี่ย ก็เหนื่อยเพราะต้องมันเหนื่อย
ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขแล้วเราจะฟิตไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
มีนัดกันนะคะสวัสดีค่ะ
เอาไหม สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขแล้วเราฟิตไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมไม่ต้องพูดฟิตไปด้วยกันพร้อมกันดิ
จ้ะ
อ่ะ
แข็งแรงมีความสุข อยู่ไม่ไกล เราจะไปด้วยกันหมอชวนฟิต ไปจะตั้งใจ